สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า คุณน่าเกรงกลัวแค่ไหนในสายตาของศัตรูหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะสมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะตรวจสอบลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณ หรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พระเซสราศีมีนชาธาตุน้ำนะคะ วิโก้ราศีกันชาธาตุดิน แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน เทรัสราศี ธาตุดินนะคะซันคนเกิดวันอาทิตย์ ธาตุไฟ ซักซิทริสราศีธนูชาธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 10 25 2 24 12 13 6 และก็ 9 นะ วันนี้พลังงานของคุณนะตัวแทนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จับได้ นะคะเป็นไพ่พรหมยานนะมีไพ่ขงเบ้ง มีไพ่เทพบุตรยุติธรรมและไพ่พญาสุครีพนะคะ ไพ่ขงเบ้งเนี่ย ขงเบ้งหรือว่า จูกัดเหลียงนะเป็นอัครเสนาบดีของแคว้นจกก ที่มีพระเจ้าเล่าปี่เป็นกษัตริย์ก็ถือได้ว่าเป็นจอมทัพและก็เสนาธิการทหารที่มีความเก่งกาจสามารถในเรื่องของยุทธศาสตร์และก็การรบเป็นอย่างยิ่งเป็นผู้ที่อย่างรู้ดินฟ้า จนได้รับการยกย่องให้เป็นอัจฉริยะบุคคลในเรื่องของสามก๊กนะคะ ก็จะหมายถึงบุคคลที่มีสติปัญญาที่เป็นเลิศเฉลียวฉลาดมีความคิดความอ่านที่ลึกซึ้งมองการไกลสามารถนำสติปัญญาของตัวเองมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปอย่างสูง นะคะเป็นตัวแทนของราศีมังกร ฉะนั้นนะการเริ่มต้นการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้วิชาต่างๆทางโลกและก็ทางธรรมเนี่ย สำหรับใครที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้ตัวของคุณเนี่ยจะมีในเรื่องของ ความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็มีระบบระเบียบแบบแผนในการทำความเข้าใจบรรลุถึงวุฒิภาวะทางด้านปัญญาและมีวิชาความรู้เล่าเรียนมาจนสามารถใช้สติปัญญาแล้วก็ความลุ่มลึกสุขุมรอบคอบอย่างมีประสิทธิภาพผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ นะคะ และไพ่เทพบุตรยุติธรรม นะเป็นเทพแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรมก็ถือได้ว่า มือถือตราช่างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเที่ยงตรงและก็เที่ยงธรรม มีความเป็นกลางมีความโอบอ้อมอารีมีเมตตาแล้วก็มีความรัก ความเอื้ออาทรต่อผู้อื่นโดยปราศจาก อคตินะคะแล้วก็มีจิตใจที่ซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรง รู้จักประนีประนอม รู้จักโอนอ่อนผ่อนตามค่อนข้างสูงสามารถเข้าใจแล้วก็มีเหตุมีผลในการตัดสินใจนะคะ ไพ่พญาสุครีพนะคะพญาสุครีพเป็นบุตรของนาง การอัจนากับพระอาทิตย์นะแปลงกายมาเป็นพระฤาษีโคดม นะได้เสียกันก็กำเนิดเป็นพระสุครีพขึ้นมา ก็เป็นทหารเอกรับใช้ใน พระรามนะแล้วก็มีการต่อสู้รบกับทศกัณฐ์เป็นน้องชายของพาลีมีตำแหน่งเป็นอุปราชเมือง นะคะ แล้วก็มีกายสีแดงมีพระขรรค์เป็นอาวุธ เป็นทหารที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี ต่อพระรามเป็นอย่างยิ่ง ก็นะคะความหมายก็คือมีการต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของการทำมาหากินก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเริ่มต้นตลอดเวลามีความขยันมีความหมั่นเพียรในการทำงานและรักการท่องเที่ยว ไม่ยึดติดกับรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะเป็นคนที่รักอิสระเสรี เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ไพ่ยิปซี จะตรวจสอบพลังงานของ คนที่มาเจอที่ร่มคลิปนี้นะพลังงานของคุณที่ทำให้ศัตรูเกรงกลัวเนี่ยเป็นพลังงานแบบไหนนะ ตัวตนของคุณเป็นคนแบบไหนลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรนะคะ สามคทามองไปข้างหน้าเลยนะคะมีการวางแผนอนาคตให้กับตัวเองเป็นอย่างดีนะคะเป็นคนที่คิดการไกลมองการไกล นะมีการที่มีโอกาสที่จะเริ่มต้นเดินทาง หรือว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจการงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนหรือว่า งานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์นะคะหรือว่างานหุ้นต่างๆด้วยก็ได้หรือว่าบางคนท่านเหมือนกับว่าคิดอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะที่ทำให้ตัวเองหลุดพ้น ในเรื่องของสภาวะของการเงินก็ได้เช่นกัน นะแต่จะเป็นช่วงของการที่จะต้องมีการตัดสินใจเพราะว่าการลงทุนในช่วงนี้นะอยู่ในสภาวะของความเสี่ยง นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าการอยู่ในช่วงของการปรับตัวด้วยนะคะตัวของคุณเองถ้าหากมีทุนนะคะคิดที่จะลงทุนณตอนนี้เวลานี้ การมองหา การทำงานหรือว่าการทำเกี่ยวกับธุรกิจการงานที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก็ถือว่านะคะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่แต่อย่าเพิ่งลงทุนจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะแล้วก็ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีเงินทุนหรือว่ามีในเรื่องของการวางแผนชีวิตไว้อยู่ในใจและแต่กำลังที่จะศึกษาหรือว่าค้นคว้านะให้รอบคอบนะก่อนที่จะลงทุนก็ถือได้ว่าเป็นการที่เหมือนกับ รอโอกาสดีๆของชีวิตนะรอโอกาสในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะมีพลังงานของการที่นะเกิดความสูญเสีย หรือว่าเกิดในเรื่องของความทุกข์ใจ ความกังวลใจ ความไม่สบายใจ แต่นะคะไม่ต้องวิตกกังวลไปในเรื่องของการงานนะคะอีกสักพักหนึ่งตัวของคุณจะกลับมาเฟื่องฟู จะกลับมานะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะ ใจเย็นๆเนาะไม่ต้องโศกเศร้า ไม่ต้องเสียใจนะกับอดีตกับเรื่องราวนะคะ เมื่อเรามีประสบการณ์ ในอดีตแล้วนะคะเป็นบทเรียนให้กับเราแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเหมือนนำประสบการณ์ในอดีตนะมาตัดสินใจในการคิดวางแผนในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็ถือได้ว่าพลังงานของคุณอนาคตข้างหน้า นะมีคนสนับสนุน มีคนให้ความช่วยเหลือนะแล้วตัวคุณเองเป็นพลังงาน The Empress เนี่ยนะคะเป็นพลังงานของคนจิตใจดีมีเมตตา นะชอบทำบุญนะคะก็ยังมีบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาอยู่นะคะ คิดทำอะไรก็ให้ละเอียดรอบคอบไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ศึกษา หาความรู้นะคะ แล้วก็ นำมา สนับสนุนในการตัดสินใจเนาะมาช่วยในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศัตรูของคุณนะคะ บุคคลที่อยู่ใกล้ตัวคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณ หรือว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานอะไร คุณอาจจะรู้สึกว่านะมีคนที่คอย ขัดแข้งขัดขาขัดผลประโยชน์ของคุณนั่นแหละคือศัตรูของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขา มีความเกรงกลัวอะไรในตัวของคุณบ้าง พลังงานของศัตรูของคุณเป็นพลังงานแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน The Star นะคะ พลังงานของศัตรูของคุณ ถ้าคุณอยู่ในแวดวงสังคมที่เป็น ดารานักร้องนักแสดง หรือว่าทำงานโซเชียลต่างๆ คุณก็มักที่จะมีศัตรูนะบุคคลที่เขาไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานของคุณนะรูปร่างหน้าตาของคุณคำพูดคำจาของคุณ คุณก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่าไม่ว่าเราจะพูดหรือว่าแสดงอะไรออกไปนะคะมันอาจจะมีผลกระทบต่อคนที่เขารู้สึกไม่ชอบเรา แต่นะคะแวดวงสังคมที่คุณทำนะคะ คุณเป็น The Magician เป็นพลังงาน The Star อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณมีชื่อเสียงมีความโดดเด่น การทำงานของคุณก็มักที่จะมีคนไม่ชอบคุณคอมเมนต์นะเพราะว่าคุณมีความเก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะทำได้หลายอย่าง นะความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่า อาจจะมาจากรูปแบบของการ แข่งขันนะคะหรือว่าความพยายามความอดทนต่างๆนะคะแล้วก็เหมือนกับบางคนท่านก็มาในรูปแบบของการที่เป็นความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะด้านก็ได้แต่อาจจะถูกคนอื่นนะคะดูหมิ่นเหยียดหยามหรือว่าดูถูกผลงานต่างๆนะก็ให้ระมัดระวังเพราะว่า เรียกว่าศัตรูมาในรูปแบบของคนที่ไม่ปรากฏตัวนะมาในรูปแบบของการคอมเมนต์มาในรูปแบบของการ ที่เหมือนกับบั่นทอนจิตใจของคุณนะเป็นในเรื่องของคำพูด ศัตรูของคุณนะคะเห็นคุณได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จ นะมีชื่อเสียงและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเหมือนกับใจเย็นน่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยจะเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของตัวเองสักเท่าไหร่ ศัตรูของคุณมองเห็นความสุขของคุณแล้วเขารู้สึกว่า ตัวของเขาไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้เขารอคอยจังหวะรอคอยโอกาสที่จะเห็นคุณล้มนะคะเป็นพลังงานของเรียกว่านะคะนอกจากจะเป็น คนที่ติดตามเป็น FC ของคุณผ่านโซเชียลไลน์นะเป็นทั้งขาจรนะถ้าคุณทำงานโซเชียลต่างๆหรือว่าเป็นพลังงานของคนใกล้ตัว นะบุคคลรอบข้างเพื่อนร่วมงานที่เขารู้สึกเห็นถึงความรู้ความสามารถในตัวคุณเห็นถึงความฉลาดสติปัญญาของคุณนะคะความเอาตัวรอดของคุณนี่แหละทำให้มีบุคคลรอบข้าง นะคนที่เขาพยายามที่จะ โค่นล้มคุณนะคะด้วยคำพูดด้วย การแซะกระแนะกระแหนคุณเนี่ยคือมันเหมือนน้อยมากเลยที่จะมีคนที่มาชื่นชมผลงานของคุณเพราะว่าคุณมีความโดดเด่นมีความรู้มีความสามารถที่แตกต่างจากเขานะทั้งเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นที่รักนะเป็นที่เคารพนะแล้วก็นะบุคคลรู้จักมากหน้าหลายตาเนี่ย The World เนี่ยเห็นไหมทำงานนะในโซเชียลนะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะมีความรู้มีความสามารถโดดเด่นนะได้รับการยกย่องแล้วก็ยังมีคนติดตามนะเป็น FC มากมายก็เลยทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะมีความโดดเด่น มากกว่าเขาเป็นพิเศษ แล้วนะคนที่เขา รู้สึกไม่ชอบคุณเกรงกลัวคุณนะเขาคิดอยากจะทำอะไรกับคุณเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะระงับยับยั้งความรู้สึกของตัวเองข่มจิตข่มใจของตัวเองไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดไม่ให้แสดงอาการท่าทีอะไรออกไปนะคะเพราะว่าตัวเขาก็อาจจะเป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะต้องคีปลุกนะคะให้คนอื่นมองว่าตัวเองมีความมั่นคงในชีวิตให้คนอื่นมองว่าตัวเขาเองเนี่ยคือแบบไม่ได้รู้สึกอะไรนะกับสิ่งที่คุณทำประมาณนี้คือมีทั้งคนที่มาติดตามคุณในรูปแบบของการที่รอดูผลงานของคุณด้วยและมีทั้งคนที่เป็นขาจรที่รู้สึกว่า คุณทำงานโซเชียลนะแล้วก็การทำงานของคุณ รู้สึกนะมันขัดต่อความรู้สึกของเขาหรือว่า ถ้าเป็นหมอดูเนี่ยเขาก็จะพูดประมาณนี้ว่าคุณไปเรียนหมอดูที่ไหนมานะคะทำไมอ่านไพ่แบบนี้ประมาณนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะไม่เห็นจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยไม่เห็นจะแม่นโน่นนี่นั่นนะคะก็เป็นคำติเตือนนะคะแต่ตัวของคุณเหมือนกับว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความรู้ความสามารถ หรือว่าบางคนท่านคือตั้งใจทำงานนะเต็มที่เลยนะ เหมือนกับว่ามีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อร่วมงานเนี่ยให้ความไว้วางใจในการทำงาน นะคะ แต่รู้สึกว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่รับอาสาทำโน่นทำนี่ให้กับคนอื่นเนี่ย มันเหมือนกับตัวของคุณมักที่จะถูกเอาเปรียบนะจากคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ ก็ระมัดระวังด้วยเนาะ เพราะว่าศัตรูของคุณเหมือนกับว่าจะหลอกใช้คุณเนี่ย เห็นคุณเป็นคนดี เห็นคุณเป็นคนน่ารักเนี่ยนะคะ ก็จะหลอกใช้ให้คุณทำหลายอย่างนะคะ แล้วก็ศัตรูของคุณนะคะ มีความรู้สึกเกรงกลัวสิ่ง ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับปกป้องคุ้มครองดูแลคุณและนะคะ เพื่อนร่วมงาน ที่อยู่เคียงข้างคุณนะ และก็ครอบครัวของคุณ คนรักของคุณ คนที่รักคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าคนเหล่านี้นะ คนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะประจันหน้ากับคุณตรงๆ เขาแอบ แทงลับหลังคุณนะ แอบพูดลับหลังคุณ แอบนินทาลับหลังคุณนะคะ แต่ก็มีคนที่จะมาเล่าให้คุณฟัง มีคนมาเล่ามาพูดให้คุณฟังว่าคนเนี้ยนินทาคุณนะ ต่อหน้าก็พูดดีกับคุณ ลับหลังนะคะ ไปนินทาเรื่องของคุณเนี่ย ก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะ เห็นไหมก็ยังมีคนที่แบบยังรักนะ แล้วก็ยังเหมือนกับเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมให้คนเหล่านี้มาใส่ร้ายป้ายสีคุณแน่ๆนะ เพราะว่าท่านจะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะ ให้แคล้วคลาดจากคนที่คิดร้าย คนที่นินทาคุณนะคะ มาดูซิว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดการนะกับคนที่ ทำนิสัยแย่ๆกับคุณยังไงนะคะ เป็นพลังงานของ The Emperor The Chariot เนี่ย นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณมีความเข้มแข็ง และก็มีความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ ศัตรูของคุณ คนที่อิจฉาคุณไม่สามารถที่จะแข่งขันกับคุณได้ นะ ไม่ว่าเขาจะพยายามที่จะเหมือนกับพูด หรือว่าใส่ร้ายคุณ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของคุณก็ยังนะมีความสำเร็จเหมือนเดิมอะคือแบบตัวของคุณเนี่ยคือทำโดยที่ไม่ได้สนใจคำพูดนะทำงานโดยที่แบบเหมือนยึดมั่นถือมั่นในความดีนะ แล้วคุณก็เชื่อว่าความดีสิ่งดีงามในตัวของคุณนะคะ จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคุณได้เห็นไหมศัตรูของคุณเดินหนีไปเลย แล้วก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไรกับคุณเลยอะนะคะ แม้เขาอยากจะทำแค่ไหนก็ตามแต่แม้เขาอยากจะพูด นะเห็นไหมเขาก็ต้องเหมือนกับว่าคือจะต้องเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะแสดงอะไรออกต่อหน้าไม่ได้หรือว่าคุณอาจจะเป็นที่รักของหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานด้วยก็ได้นะศัตรูเกรงกลัวในความชัดเจนในความถูกต้องในความตรงไปตรงมาของคุณศัตรูคิดมากคิดเยอะนะคะศัตรูคิดวางแผน นะคะอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับคุณนะในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคือเขาอยากจะได้รับโอกาสดีๆเนี่ยเขาพยายามคิดหาวิธีนะคะที่จะทำให้คุณเหมือนกับเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะไปเล่าไปบอกไปนินทาคุณกับกลุ่มเพื่อนสังคมของเขานะแล้วก็ยังพูดในเรื่องของความเสียหายของคุณด้วยนะคะอยากจะ ให้คุณเหมือนกับว่าไม่มีรายได้อะได้รายได้น้อยนะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าคุณทำงานโซเชียลศัตรูของคุณนะก็แอบทำบางสิ่งบางอย่าง นะคะทำให้คุณ รู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้แต่คุณนะก็ยังมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานอยู่ดีมันเหมือนกับว่าคือคุณอาจจะทำสิ่งนั้นมานานแล้วหรือว่าคุณมีความมั่นคงมานานแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณก็ยังมีในเรื่องของความอดทนความมุ่งมั่นความอุตสาหะคุณไม่กลัวเพราะว่าคุณอ่ะเหมือนกับว่ามีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยอยู่แล้วนะคะแล้วก็9เหรียญเนี่ยคือแบบดูแลตัวเองได้ผ่านในเรื่องของอุปสรรคปัญหามามากมายแล้วไม่ได้สนใจหรอกนะกับคำพูดหรือว่าการกระทำของคนเหล่านี้นะก็เลยทำให้ศัตรูของคุณนะคะจะต้องเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็เฝ้ามองความสำเร็จของคุณนะเดอะซันเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวของคุณคือไม่ได้สนใจนะไม่ว่าศัตรูของคุณจะพูดหรือว่าจะทำอะไร นะคะเขาคิดหาวิธี นะที่จะมาจัดการกับคุณเขารอให้คุณเหมือนกับเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะล้มเมื่อไหร่น่ะบาปกรรมจะตามทันคุณอารมณ์เนี่ยเหมือนกับว่าคือคุณไม่เคยทำเวรทำกรรมทำบาปกรรมนะทำเรื่องชั่วร้ายกับใครเขารอให้คุณได้รับผลกรรมหรือว่าดวงชะตาชีวิตตกต่ำประมาณเนี้ยแต่นะยิ่งเขานะคอยที่จะสาปแช่งหรือว่าพูดให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงนะเขาคอยบั่นทอนคุณชีวิตของคุณแต่สุดท้ายแล้วนะ The Wheel of Fortune เนี่ย ดวงชะตาของคุณนะ กำลังจะเปล่งประกายนะหรือว่ากำลังจะได้รับความสำเร็จนะคุณไม่ได้สนใจนะว่าเพื่อนหรือว่าคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณหรือว่าศัตรูของคุณจะพูดยังไงกับคุณนะคะคุณเหมือนกับว่าปล่อยให้เขาทำไปเลยนะเฉยๆไปเลยนะสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนกับ เรียกว่าสร้างปมนะคะผูกมัดตัวเขาเองไว้อะประมาณนี้คือคนที่เหมือนกับเสียเวลานะมายุ่งวุ่นวายกับคุณเนี่ยคือแทนที่จะเอาเวลาของตัวเอง ไปมองหาอาชีพเสริมไปหารายได้ไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองกลับมายุ่งวุ่นวายกับคุณแล้วทำให้การเงินของเขาหยุดชะงัก นะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าถ้าแบบเขาเป็นคู่แข่งเป็นเพื่อนที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะคะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนคุณเนี่ยนะคะแล้วก็ทำคลิปหมอดูเหมือนกันแต่พอเขามาติดตามชีวิตของคุณเขาก็เลยมาเสียเวลากับการ ที่จะมากลั่นแกล้งคุณประมาณนี้นะก็เลยทำให้เขาพลาดโอกาสในการทำงานหรือว่าเสียเวลาในการทำงานไปเนาะก็จะเป็นพลังงานของศัตรูที่แบบเหมือนคอยที่จะสอดส่องพฤติกรรมของคุณแต่เขาไม่สามารถที่จะทำลายคุณลงได้นะคะพลังงานของคุณเข้มแข็งและก็มั่นคงมากๆและชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบกำลังประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เรียกว่า ตัวของคุณจะได้รับความรักจะได้รับคำชื่นชมนะคะศัตรูของคุณนะจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับ เรียกว่า จิตใจของเขาว้าวุ่นกระวนกระวายใจนะเดือดเรื้อร้อนใจนะจนเขาจะต้องหันไปพึ่งธรรมะ นะจนเขาจะต้องไปโฟกัสชีวิตของตัวเองเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะกลั่นแกล้งคุณได้ตัวของคุณก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะแล้วก็มุ่งมั่นนะแล้วก็ศัตรูของคุณคือแบบกลัวในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกลัวในเรื่องของบาปกรรมนะกลัวในเรื่องของบุญกุศลที่คุณทำด้วยแหละนะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำลายชีวิตของคุณได้นะก็เป็นสิ่งที่ศัตรูกลัวมากๆนะสำหรับสิ่งที่คุณเป็นอยู่และทำอยู่ณตอนนี้เวลานี้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ